น้องวารินวิ่งเล่นอยู่ริมน้ำ ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี มีบ้านเรือนไทยเล็กๆ ตั้งอยู่ล้อมรอบ คุณปู่คะคุณปู่ วารินสงสัยจังเลยค่ะ ทำไมเราถึงชื่อวารินชำราบคะ มันแปลว่าอะไรเหรอคะ หลานสาวตัวน้อยของปู่ช่างสงสัยไม่เบาเลยนะเนี่ย เรื่องชื่อวารินชำราบน่ะ มีเรื่องราวสนุกสนุกซ่อนอยู่เยอะเลยนะ เมื่อก่อนตรงที่เรายืนอยู่นี่ไม่ได้ชื่อวารินชำราบหรอกนะ แต่เป็นแค่บ้านนากอนจอ หรือบางทีก็เรียกบ้านน้ำคำเอือกกอนจอ ซึ่งก็บอกเล่าสภาพของบ้านเราได้ดีเลยละ เพราะตรงนี้เป็นที่ราบลุ่ม อุดมไปด้วยน้ำซับน้ำซึมนานาชนิด โห แล้วเปลี่ยนมาเป็นวารินชำราบได้ยังไงเหรอคะ เมื่อปีพ.ศ. 2423 รัฐบาลตัดสินใจยกฐานะบ้านของเราขึ้นมาเป็นเมืองวารินชำราบ และนี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อธรรมดานะหลาน แต่มันคือการสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้กับพวกเราเลยละ ชื่อวารินชำราบเนี่ย แปลว่าที่ราบลุ่มอุดมด้วยน้ำซับน้ำซึม เป็นชื่อที่บอกเล่าลักษณะภูมิประเทศของเราได้เป๊ะๆ เลย นักปราชญ์เขาเรียกว่าการเข้ารหัสภูมิทัศน์ หรือ encoding landscape เลยนะ ว้าว เหมือนชื่อเราเป็นรหัสลับเลยนะคะ ใช่แล้วละ แต่มันเป็นรหัสที่มีสองด้านนะหลาน วารินชำราบที่แปลว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำเนี่ย บางครั้งมันก็กลายเป็นน้ำท่วมที่สร้างความเสียหายได้เหมือนกัน เห็นไหมล่ะ ชื่อที่เราตั้งในอดีตไม่ใช่แค่บอกว่าตอนนี้เป็นยังไง แต่เหมือนเป็นการทำนายและเตรียมพร้อมให้เราเจอกับอนาคตที่ไม่แน่นอนด้วย ชีวิตของวารินชำราบก็เหมือนกันนะหลาน ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปหรอก ดูสิ ทำไมสถานะถึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะจังเลยคะคุณปู่ นั่นเพราะว่าตอนนั้นบ้านเมืองเรามีการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่น่ะสิ ซึ่งทำให้สถานะเมืองเราขึ้นขึ้นลงลง แต่ที่น่าทึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ทางการปกครองจะเปลี่ยนไป แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเราก็ยังดำเนินต่อไปได้ นี่แหละที่เขาเรียกว่าความต่อเนื่องทางสังคมและเศรษฐกิจ เราเก่งเรื่องการปรับตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว <laughs> และในปี พ.ศ. 2456 นะหลาน คุณขุนภูมิพิพัฒน์เขต ท่านก็ตัดสินใจย้ายที่ว่าการอำเภอมาอยู่ที่บ้านคำน้ำแซบ การย้ายครั้งนี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนที่ตั้งนะหลาน แต่มันคือการสร้างศูนย์กลางใหม่ที่เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาวารินชำราบในอนาคตเลยละ แต่ก่อนที่วารินชำราบจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งใน พ.ศ.
2456 ก็มีเหตุการณ์สำคัญระดับประเทศที่ส่งผลกระทบมาถึงเราด้วยนะ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2436 นั้น เกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่เรียกว่าวิกฤตการณ์ ร.ศ. 112 ประเทศสยามต้องยอมสละดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศส รวมถึงประเทศลาวในปัจจุบันด้วย การสูญเสียดินแดนครั้งนี้ทำให้อุบลราชธานีของเราสูญเสียพื้นที่แห่งอิทธิพล กลายเป็นเมืองชายแดนธรรมดาๆ ซึ่งตอนนั้นเองชื่อวารินชำราบก็ไม่ได้ถูกใช้ในฐานะเมืองอีกเลย อ้าว แล้วเราจะกลับมาเป็นวารินชำราบได้ยังไงคะ นั่นแหละคือความพิเศษของพวกเรา แม้ว่าอุบลจะได้รับผลกระทบหนัก แต่ชุมชนของเรากลับมีกลไกการปรับตัวที่ซับซ้อนกว่าที่คิด เพราะวารินชำราบไม่ได้โดนผลกระทบโดยตรง จึงทำให้เราค่อยๆ กลายเป็นศูนย์กลางทดแทนที่สำคัญขึ้นมาในระบบเศรษฐกิจและการปกครองของภูมิภาคนี้ และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในปี พ.ศ. 2456 นั้น ชื่ออำเภอวารินชำราบก็ได้กลับมาอีกครั้งอย่างเป็นทางการ ว้าว เรื่องราวของวารินชำราบสนุกกว่าที่คิดอีกนะคะคุณปู่ เราไม่ได้มีแค่น้ำเยอะ แต่ยังมีประวัติศาสตร์แห่งการปรับตัวที่น่าภาคภูมิใจด้วย ถูกต้องแล้วหลานรัก วารินชำราบของเราเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาไม่เคยหยุดนิ่ง ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง และสร้างอัตลักษณ์ที่แข็งแกร่งของเราขึ้นมาเอง